วันนี้เราจะมาซ่อมพัดลมฮาตาริ 18 นิ้ว อาการคือเงียบสนิท เราจะมาเช็คดูว่ามอเตอร์ดีหรือเปล่าก่อนครับ เราก็เอามิเตอร์มาวัดที่หน้า C เลยครับ ผลปรากฏว่ามิเตอร์ขึ้นครับ ขึ้นอยู่ประมาณ 800 ครับ สรุปเบื้องต้นก็คือว่า มอเตอร์ยังดีอยู่ครับ ทีนี้เราจะมาเช็คดูว่า เทอร์โมฟิวส์ขาดหรือไม่ โดยการนำเข็มมิเตอร์เนี่ยจี้ไปที่สายสีเทาครับ แล้วเข็มอีกข้างก็จะมาจี้ที่สายปลั๊กครับ เราเริ่มจี้ครับ มิเตอร์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เราก็มาจี้อีกข้างครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดครับ สรุปเบื้องต้นเช่นนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูครับ เราจะมาถอดมอเตอร์กันครับ เริ่มจากตอกสลักใบพัด ใช้ตะปูตอกออกมาเลยครับ สาย C ตัดไปเลยครับ เดี๋ยวมาต่อใหม่น็อตถอดออกหมดแล้วเราใช้ไขควงแบนครับช่วยครับ ถ้ามันแน่น ถอดออกมาแล้วครับ แล้วเราก็ดึงแกนพัดลมออกมาครับ ตอนนี้ต้องระวังนะครับ อย่าให้มอเตอร์หลุดออกมา เดี๋ยวสายขาด หา cable tie มารัดสายไฟไว้ก่อนครับ มันแน่นครับ เราควรรัดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ พอรัดได้แล้วเราก็ หย่อนสายออกมาครับ พอดีอันนี้มันก็ทำท่าจะหลุดออกมาอยู่แล้ว ออกมาได้แล้วครับ พอเรารัดสายไฟแน่นหนาแล้ว เราจะมาเช็คเทอร์โมฟิวส์อีกรอบครับ ว่าขาดจริงไหม สรุปว่าขาดครับ